ไฮไฮวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Montreux Cafe and Farm นครนายก วันนี้นะคะเราก็พาเด็กๆนะคะมาทำกิจกรรมนะคะ ลุงช้างพาทำกิจกรรมดีๆ ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายที่บ้านของเราบ้านแบ่งปันตายายค่ะ กิจกรรมตรงนี้นะคะ บรรยากาศสวยงามมาก มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เริ่มต้นกันด้วยสกีบกนะคะ ก็ค่อยๆเดินไปเดินไปเล่นกิจกรรมไปกับพี่ๆนะคะ ตรงจุดนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีพี่ๆนะคะ คอยดูแล ความปลอดภัยให้กับน้องๆโดยตลอดเลย กิจกรรมถัดไปนะคะ ก็เป็นกิจกรรมพื้นบ้านของไทยเราค่ะ เขาเรียกกันว่าเดินกะลาหาเล่นไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวนี้หายากมากๆเลยอ่ะไอ้ตรงนี้นะ คุณแม่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เออเลื่อนทางมะพร้าวเนี่ยนะคะ บืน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 เข้าเส้นชัยไปแล้วจ้า มันมากนะคะ โอ้ อ่ะพี่ก็ช่วยลากน้องน้องก็ช่วยลากพี่เออลำเลียงลูกโป่งใส่น้ำนะคะ ข้ามฝั่งไปมาดูซิทีมไหนจะชนะนะคะอ่ะแตะมือกันไปแตะมือกันไปวิ่ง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 แตะมือกันไปวิ่ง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 แตะมือกันไปวิ่ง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 โอ้โหนะคะ ไปต่อกันที่เหยียบลูกโป่งเอา เอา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 เหยียบกันไปเหยียบกันไปนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ลุงช้างเป็น center นะคะ คอยดำเนินกิจกรรมให้กับเด็กๆอยู่ตลอดเลยนะคะ เด็กคนไหนที่ ลูกโป่งของตนเองแตกนะคะ ก็ต้องออกจากเกมกิจกรรมไปนะคะะมาดูใครรักษาลูกโป่งไว้ได้นานที่สุดนะคะ ไปกันต่อกับกิจกรรมถัดไปเลยจ้ะก็คือนะคะลอกเลื่อนข้ามฝั่งนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้นะคะต้องขอพื้นที่นะคะเอ่อกลับคืนให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองขยับออกด้านข้างหน่อยเนาะนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเล่นกิจกรรม เมื่อเด็กๆนะคะ เลื่อนไปฝั่งตรงข้ามแล้วนะคะ ก็ต้องรับผิดชอบนะคะ ลากเลื่อนของตัวเองนะคะ กลับมาเพื่อให้เพื่อนๆคนต่อไปได้เล่นค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ เด็กๆยิ้มมีความสุขแฮปปี้กันมากๆเลยค่ะ กิจกรรมนี้ขำกันจริงๆเลยนะคะ กิจกรรมนะคะ ส่งน้ำข้ามหัวนะคะ ไปให้คนด้านหลังนะคะ ดูสิคะ ส่งไปคนด้านหลัง เออ ใครทีมไหนนะคะ เหลือน้ำเยอะที่สุด อ่ะ ดูสิคะ เอ้า กรอกไปกรอกมาเปียกหน้าน้องเลยจ้า เอ้า งงไปสิ เอ้า ทำไมไม่ใส่แก้วล่ะคะเพื่อนนะคะ ก็เพื่อนมองไม่เห็นเนาะ ให้อภัยกันไป เล่นกันต่อไปนะคะ อ่ะ ดูซิ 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 เช็ดหน้ากันใหญ่เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปต่อกันที่กิจกรรมทางน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีฐานกิจกรรมให้ผ่านเยอะแยะมากมายนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเด็กๆนะคะ เล่นกิจกรรมอะไรกันบ้างเอ่ย ตรงจุดนี้นะคะก็ต้องรักษาความห่างนะคะเป็นระยะระยะด้วยนะคะเด็กๆจะต้องตั้งใจนะคะฟังพี่ๆสตาฟกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไปพร้อมกันก็หนึ่งก็อาจจะเกิดอันตรายกันได้นะคะเพราะฉะนั้นต้อง รู้จักคำว่ารอนะคะต้องรู้จักคำว่ารอนะคะและต่อคิวกันเป็นลำดับนะคะ ตรงจุดนี้ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆนะคะเพราะว่าลุงช้างนะคะสั่งให้พี่ๆนะคะมาคอย คอย save น้องนะคะอยู่ที่ในน้ำตลอดนะคะทุกฐานกิจกรรมเลยทีเดียวนะคะเห็นได้ว่าพี่ๆทุกคนก็เต็มใจนะคะน้องก็ยิ้ม happy นะคะกันทุกๆคนอุ้ยอุ้ยไอตัวนี้นะคะแม่อยากเล่นมากนะคะแต่ไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะคะเนี่ยเนี่ยกระโดดข้ามเบาะกันไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอุ้ยสนุกกันใหญ่เลยค่ะอยากเล่นเนาะนะคะต้องบอกว่าตรงนี้นะคะไม่มีความอันตรายใดๆนะคะกับน้องๆเพราะเนื่องจากว่าน้ำไม่ได้ลึกมาก น้องถ้าตัวเล็กมากก็ต้องให้ผู้ปกครองนะคะคอย save ด้วยนะคะใส่ชูชีพไว้ด้วยได้นะจ๊ะ ไฮไลท์เลยค่ะสำหรับตรงจุดนี้นะคะเขาเรียกว่าสไลเดอร์โคลนค่ะรอเป็นจังหวะนะคะหนึ่ง สอง สามไปว้าว นะคะหล่นลงน้ำกันแล้วนะคะทุกๆคนเลยนะคะเด็กๆสนุกสนานกันมากนะคะสไลเดอร์กันคนละหลายรอบเลยทีเดียวนะคะวันนี้คนเยอะหน่อยนะคะก็ต้องต่อคิวกันยาวนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะคะต้องมาลองเลยนะคะและกิจกรรมนี้ค่ะเป็นกิจกรรมพิเศษที่ลุงช้างจัดให้เลยนะคะก็คือกิจกรรมจับกบเด็กๆคนไหนที่กลัวกบนะคะก็ถอยห่างออกมานะคะเด็กคนไหนที่อยากตื่นเต้นนะคะไม่เคยจับกบนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาลองนะคะจับกบกันหน่อยจ้า มาดูซิว่าใครจะจับได้เอ่ยลูกบ้านเราจับไม่ได้กันเลยนะจ๊ะ <laughs> นะคะอ่ะไปกันต่อนะคะจับกบกันแล้วแล้วยังไงต่อละจ๊ะ เฮ้ยเหนื่อยแล้วค่ะวันนี้นะคะกิจกรรมเนี่ยโหเยอะแยะมากมายนะคะความสนุกนะคะของคาเฟ่ใกล้กรุงคาเฟ่เด็กที่มีกิจกรรมสำหรับเด็กๆนะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับบ้านเราด้วยนะบ๊ายบาย Montreux cafe and farm
Sher Shawn Channel.